สวัื่อผู้ชมนะครับพบกับคอฟฟิวตี้วูดแอบบอว์วูดเวิร์ดนะครับพาร์ทสี่แล้วนะฮะมาดูต่อแล้วว่างพาร์ทนี้เราจะได้ภารกิจอะไรนะครับมาเฮ้ยซากศพก็มีทาหารมาไล่ตรวจว่าใครตรายบ้างตายโอ้โหเฮ้ยขวามือเราเป็นหรือตายอ่ะเหมือนจะเป็นยังเป็นอยู่นะขวามือเราเป็นอยู่นะไปนิ่งๆสิเพื่อน เอ้หมาแล้วเ,นนวเพื่อนนิ่งไว้เพื่อนนิ่งไว้นิโโ่งไว้ออกอกสองตัวสองคนซ้ายขวาไม่นะไม่นะใจะเย็นใจเย็น ที่รัศเสียนะครับเฮ้ยเราเลยยังไม่ตายเลยไม่ตายเรายัางอยู่เราอยูอย่เรา,อย,าอยู่ไหนเนี่ยเคมันไปยังไปแล้วใช่ไหมเคเพียบเลย <sh hh> เฮ้เฮ้มีคนเหรอเฮ้โอ้โหโอเคครับโอเคครับ <c oughs> Need help. ได้ครับแต่ผมช่วยครับไม่ตห่วงโอเ,เปอร์ t h i ไ m ร s s a c r e ได้เลยครับผมจะทำตามที่บอกทุกอย่างเลยครับโอเคคอ,ขอขยคานไปโอ้โหระยะประชิดโอ้โหโอเค You will for me. Take my rifle and watch the road. No more in the car is General Heinrich Hansel, architect of Stalingrad's Misery. He is responsible for the cold-blooded murder of men, women, of and children. Okay. not just here, oh but throughout the motherland. Oh -ho. For three days I have hunted him. For three days. Luck alone has saved his wretched life. sniping your enemy is like hunting any other animal. Fire at the wrong moment, and your chance will be forever lost. 甲 Patience. ]甲 if we reveal our position to Hamza's men, this fight will be our grave. Now, load your rifle, but hold your fire. Wait until the bombers are directly over here. ได้ครับได้ครับเออเออสอศพรวดเป็นไงครับฝีมือผมได้ไหมเออเออเข้าใจไหมครับมีไหมโอ้ยกขาสูนมาพอดี ดื่มเช็คโอ้โหมันเหตุวะเออเขยิบหมดแล้วครับโอ้โหเมื่อกี้พลาดได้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 ไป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 เหมือนมีหมามาเออเต็มหัวขอโทษนะทั้งหมาโอ้โหเมื่อกี้พลาดเพราะว่า กระสุนหมดโอ้โหเซ็งเลยไปครับลุยเลยได้ครับโอเคครับนำไปเลยครับครับครับผมนำไปโอเคโอเคไป Okay. For days, I've crept through shadows like a rat. But this place, once echoed with conversations of friends and lovers, no longer. Mark my words, comrade. One day things will change. We will take the fight To their people. เห็นไหมไม่มีโอเคมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วนไปโโอเคเคยยอโอเคโโอเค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 อเเออ ความมีไหมสายไหมไม่มีโอเคไปต่อมอบไม่มีนะไม่มีนะได้ครับเข้าไปในตึกก่อนเลยโอเคเฮ้ยโอ้โหแซปเปอร์ว่ะโอเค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 โอ้โหจะไหนอะไรเปิดอะไรเปิดอยู่ไหนวะนะไปก่อนไปก่อนไปก่อนโอ้โหไปยืนเดือด ค okay. ได้ก่อนครับนำไปเลยมันน่าจะแจ้งแล้วอะว่ามีมีม,มีเดือดรอดสองคนน่ะสไนเปอร์มันเห็นเบบรา <Okay. S 2> แล้วอ่ะโอเคได้ได้ได้แต่ผมจะกัดสไนเปอร์เองโอ้โหเห็นละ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 โอเค ฝาล่างแบบนะไม่เห็นเลยวะไม่เห็นเลยวะโอเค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 เนีย่ยโอเคดูไหนวะโอเ้เมื่อกี้เราไม่เห็นหรอเปล่าเจอนะเดี๋ยวนะวนะแใจเย็นโอ้โห ของจริงคือเราตายแล้วนะเมื่อกี้แป๊บหนึ่ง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 หลบหลบโยกโยกโยกอยู่ไหนวะมองไม่เห็นมันวะ เห็นมล้อเห็นล้เห็นละนี่งไเงเสร็จเตาแน่รอบนี้มาดิโผวงมาดิสวยหนึ่งนเท่านั้นแหละไปครับต่อเลย มันเห็นเราสักมันเหน็นมันเห็นมันเห็นมันเห็นไปไปไปโอ้โเข่ทุกอย่างเลยวะโอ้โห ต้องรอดนะเอาให้รอดนะเอาให้รอดนะตอนเนี้ยโอ้โหโดนยิงมาด้วยเกิดอะไปนี่โอ้โหโดนยิงอืเอ ok ้ยเอขึ้นไปเร็วๆเร็วคอขึ้นเร็วเบิดระเบิดระเบิดโอ้โหโอ้โหโดนเราโดน คือร้อนด้วยโอเคขอบคุณมากครับโอเคโอ้โหโอ้โหโอ้โหปืนกลปืนกลโอ้โหปืนกลโอเคลงมาแล้วโอ้ ตายะเที่ไม่ตายไม่ตายโอ้โห,โโหตรงเตะหน้าเอ้ยมีเรมาช่วยเกือบโอ้โหเกือบ Such a move will prevent the German command calling for help. Dmitri and I will provide cover from above. Wait till you hear the screams of dying Germans. This way, this way, comrades. Oh, ho, oh oh. ho! Why did your fire. Okay. Do you see the flames? Rose. Where? frame <im sharing> ok ok Exploding like the ok ok will incinerate anyone standing nearby. ok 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 ดาโคขวัวมาก้นเหรอเป็คนก้นเหรอเรียบร้อยมารัเสเซียเจอเอยอรมันนะครับตอนนี้รัเสเซียเจอเอยอรมันนะครับมาดิเก็บบนแหละเจ้ามงยิงเลยไหนเออ โอ้โอ้โหโดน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 หัวเต็มเลยโอ้โหเออเต็มเตเตเออเต็มหัวเต็มเต็มหมดจังหมดจังคนเห็นพวกเราเต็ม ไปไปต่อไปไปดีสไนเปอร์แต่เราไม่ใช้หรอกไปม,ไม,มี้หมโอ้มีไป ไปเก็บหมดอะโอ๊ยออระเบิดระเบิดเอาเา้านูวิ่งมาระเบิด่โ <laughs> ถ่อเอ้ยวูปิ้งแม่ระเบิดโถเออเออเออ,เอ,อ,เอ,อ เฮ้ยหมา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 เอาหุ่อยังวะยงวะเอ้ยิงหมาไว้โอ้โหโอ้โหสเตปเปอร์สายบุกนี่วะาเาเรบังเรบเรบเออโดไหม มเออโฟวัวมันก็โดนนะ่นสิครับดีเหรอดีเหรอสายบุกอยู่ละผมมาท่นานนะสายบุกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหผมมาท่นานนะสายบุก <laughs> กระสุนหนึ่งศพสองสามสี่มาต่างไีไหมเขียอเขียวเขียวเขียวเขีย คนมนะคนโอ้ยยุยปั๊บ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 อืมไอซีนกันจะการให้แล้วเอาดีเฟรรมเหรอปืนไฟเหรอโอ้โเยอะว่ะมา,มาดิอย่างเี้คือไล่ย,ยิงอะไล่ย,ยิงสนุกอะแบบเนี้ยโอเคต่อ หลบเรอไม่พ้นรอบอกให้ไหนโอเคเรียบร้อยสนหมดดีโหลดจัดเกียร์ห้านัดข้างบนหาที่ลบก่อนเออโอ้โหม,มาดิ โผล่มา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 บอลบอลมาระยะไกลเลยจะสู้ระยะไกลเลยจะสู้ผมอะระยะไกลเลยจะสู้ผมระยะไกลเลยจะสู้ผมนี่โรด <tinc S 2> ่อนโผล่มาโผล่มาโผล่มาเออเออ ดิได้หมดแหละโผหัวมาโผหัวมาดิโดดก่อนมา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 วันช็อตวันคิวอยู่แล้วผมอะมีไหมมีไหม มีเยอะเลยโอ้โอ้สไนหรอสไนหรอมาเลยมาเลยหนีโดดเยอะจังวะสไนเอ้ยลองสไนมันลองสไนมันโอเคอืมอืมกระสุนจะหมดแล้วครับ มามาเร็วกว่าโทษทีเร็วกว่าโทษทีถ้าเรายิงแล้วบอกว่ามันช้าจัางวะป<อ>ุกเ,เข้าไปเ<ท>อโโอปุกเข้าไปดีอืมไหนเฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหใส่ใส่ใส่จัดสายไว้ก่อน ไปต่อกระสุนผมหมดแลทีตอนเนี้ยกระสุนผมหมดนะโอ้โหกระสุนผมหมดครับ

c o n g e s ได้แต่คือผมไม่มีสไนเปอร์นะครับตอนนี้เดี๋ยวขอขับเสไนเปอร์ก่อน อยู่ไหนอะไงปะผมมาเวลาแต่เปอร์หายเวลาไม่ครับคือผมไม่มีไซเปอร์ครับ I think he's going to die. He's running! He's using the burning truck to cover! You must first kill this sniper! Get a clear shot! He's on the move! Ancel is cowering behind the artillery. When you I'm going เดี๋ยวต้องเอาแซปเปอร์ซึ่งสไนเ์ผมมีที่ไหนอ่ะเอาศพหายไปแล้วด้วยสไนเ์ก็หายหมดดีโอเคตายแพ้เพราะสไนเปอร์ไม่มีครับนั่นแหละคือประเด็นสำคัญ There he is! Sion, he's not alone. Put a bullet in his bodyguard's head. Oh, here is! Amsel is hiding behind the destroyed tank. Come on! Amsel is running! There! At the burning truck! You must first kill this sniper to get a clear shot. thiệt ra, thiệt ra, Sniper. ở quá, điên như nào quá. ờ, cái ma

เมื่อกี้สมุหะทันนายไม่เจอพรู้อ้อยู่แล้วโดนมาแล้วโอ้โหเรียบร้อย เรียบร้อยไปหนึ่งภารกิจนะครับท่านผู้ชมพาดในไว้เทศนี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวพาดหน้ามาต่อกันว่าจะเป็นภารกิจอะไรนะครับสำหรับพาดนีส้สวัสดีครับ